อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ ที่เขาจะไป ตอนนี้เขาใจเหยื่อเขียดนะครับ อุ้ย น้องไก่ใช่ว่ะ นี่มาล่างลักอย่างง่ายอย่างแบบนี้นึงเฮ้ย
โทรศัพท์มันบ่ดีไอ้อะ
เออ ไป นี่ผมมาใส่กลางตรงนะครับ
อยู่
มันเหน่งปลาซิวครับเนาะ ไอ้เขียดผมครับ
โอ้ หอยนะ แดงปะลึง
โอ้โห กลางนะครับนี่
กลางอย่างเก่า ของเหมือนเดิม
เออ ได้ ดู
อุ้ย
โอ้
เอาไปหน่อยเดียวเนาะ
แม่น หอยกันนัก เจอทีมงานมาเนี่ยหนาวหมดละมื้อนี้ มันสิหลีซะเลยนะ งานปราบหอย นกปากห่าง
เอาทำแดงปลาลึงเนี่ย หมดแล้ว
เก็บไปก่อน คอยติดตามเมนูนะครับ <laughs> ก้อยหอย เมนูง่ายๆ บ้านๆ
ทำลายของเปิ้น
นี่ล่าผมบอกว่ามาใส่เลยนะครับ เป็นหยัง เพิ่มบ่ใจหลุมป่าเปิ้นนะครับ น้ำแถวนี้ถ้าน้ำมันท่วม มันท่วมแต่แล้ว เพราะว่านะครับ คันมันสูง ถ้าน้ำล้นมาเนี่ยมันระบายออกยาก แต่น่าจะแหน่งปลาซิวก่อนมันตื้นแล้วเฮ้ย เนาะ วันวันวัน นี่บึดเขาอยู่มาใจอยู่นะครับเด้อ มันเป็นเขตที่ตัวแม่น้ำใหญ่ วิทย์มันสีวิทย์มัน 10 กว่าหลังมาได้นะครับ มันรุ่นของโพดเลยนะครับ ปลาหล่นปุ๊บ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  ปลาซิวเข้าหอยกันนักแปะ นี่มันตื้นลงไปก็ต้องขยับนะครับ ลงไปที่น้ำมันลึกน้อยครับ ดู เออ เอาไปร้อยก็ใส่ได้ลุงเนี่ย เออ เดี๋ยวเจอทีมงาน ป้านี่บ่เขินนะครับ นี่ หอย หอยเชอรี่ครับลุง
นี่
เอ๊ะ
หอยปังนี่แหละ
เนาะ
เชอรี่
หอยปังจะก้นมันจะแหลมกว่านี้ ก่อนหันสมัยเนี่ย ปลาซิวนี่นะครับ มันนักแล้วนะ ฮะ ปลานะครับ เออ ซิว ถ้าฝนตกเนี่ย ปลาใหญ่ขึ้นมันน้ำตื้นนะครับ อ่ะ หลังสุดท้ายพอดี เอาก่อน น้ำตื้นๆ เนี่ย ปลาใหญ่ไต่น้ำตื้นลุง ตอนนี้เวลาตี 1 กึ่งนะครับ FC คนบางท่านอาจจะหลับแล้วนะครับ แต่ทีมงานเขายังบ่หลับ <laughs> เพื่อสรรสร้างนะครับ คลิปมาหื้อได้ผ่อนะครับ เอา เบอร์สัก มาใจ๊สักรอบลุงเนาะ ใจ๊ก็เสียดายนะครับ มาใจ๊กี่โมงเดี๋ยวติดตามนะครับ โอ้ย ปุ๋ยก้านเหล้า ยังว่าตังบน ล่างพายุหาใหญ่จะมาแล้วก็ คือนี่ เอา เออ งมได้ นี่ โอ้ เจอไอ้ เอาวิชาไปงมกบ มับ มับ เอาอะ ลุงศรีว่าเหยื่อเขียด เริ่มทำงานแล้วนะครับ พอกัน โอ้ ครับผม
ปลาเนี่ยนะ ว่าปลาตัวเห็ด
น่าจะเป็นปลาลิม ถ้าเป็นปลากดเนี่ย ถ้าเป็นปลากดมันจะหนูบกว่านี้
ใช่เขียดนะ
ครับ น่าจะเป็นปลาลิมหรือปลาซ่อนนะครับ <laughs> โอ้ลุง อ๋อ โอ้
ไปนะ
ปลาสะเด็ด กินเขียดกะ ปลาหมอ
ปลายังก็บ่หันตัวหันตีน
โอ้ ปลาหมอยักษ์ ปลาเนี่ย กินยังนี่
เขียดยัง
เขียด อุ้ย เขียดยัง เออ
จะว่าตัวบอส
หมอนี่ ดู โอ้
ปลา โอ้ มันไข่นะ
เนาะ
เออ ดู
เออ <laughs> นี่ป่าเมืองกับป่าหมอเทศ
ป่าเมืองอันนี้กะ
ป่าเทศเมืองนี่ไง
เออ
เนาะ
ป่าเทศเมืองอันนี้กะ
เออ มันใหญ่นี่
แต่ขนาดนี้ ป่าหมอเทศนะใหญ่อะ
เออ
ดูแม่เขา
เนี่ย
ไข่
มันเป็นอย่างนี้ เออ ก่อนปิ้งก่อน ปิ้งแล้วผ่าต๊อง ถ้ามีไข่ก็ปล่อยแล้วครับ ตัวนี้นะ <laughs> กินด้วยเขียดพอเถอะ เดี๋ยวนี้ยุคโควิดนะครับ กินได้หมดเนอะ <laughs> ไม่เลือกกินละ <laughs> เอา
ก็เหมาะขนาดนั้น ยอดป๋านั่น
เหมาะแน่นะครับ
อร่อย
ไข่ปลาสลิดนี่ลำเด่นนะครับ ก็ยอมรับแถวเนี่ยกบนักแต๊ๆ โอ้ แหวดหน้าแหวดหลัง มีปัญญาเอามันบ่ได้ ฝนมันบ่ตก ลากโขนมา
ปลาหมอเทศ
อ๋อ
ปลาหมอเทศ
เออ
สุดยอด
เด็ดเมืองเหรอ
เด็ดเมืองครับ
เออ เจสมอเทศที่ว่าเขาเลี้ยงนะ นี่ไง ปะโถ นี่ไป มีบัตร ไป
กบทั้งนั้นนะ
น้องสี เอาวนกันเนาะ
ครับผมครับ
เออ เดี๋ยวพวกเจ้าว่ากันใหม่นะครับ เต้นกับกลางไว้ละ
พอเฮานอนอยู่นี่แล้ว
เออ
เดี๋ยวห้าหลัก เอ้ย ตีใส่นี่แล้ว ของน้อยนี่แล้ว ใจละ
ปล่อยมันอยู่
โอ้ ไม่มีปัญหา
มันก็ต้องเป็นเบ็ด
เบ็ดเขียด เดี๋ยวผูกใจเบ็ดเขียดก่อนเนาะ โอเค
ใช่ ถ้าว่า
สุดยอด
เดี๋ยวไปใจ
มันผูกกับมันบอกเอาออกอุ้ย
มันบอกออกเนาะ โอ้ อุ้ย มีลอกอครับ
ใครจะมาขาดนี่
โอเค โอเค แล้วฝันดีลุง
โอเค
ครับ
นี่ก็ขนนี่กะ
โอ้ เจ้าแล้วครับ คนเหมาะขนาดโบพวกละ
ตื่นมาอย่างจะได้วะ
เออ 6 โมงป๋ายตอนนี้ ป่า
3 ป๋าย
สู่ก็หลับนอนได้ โอ้ น้อยอะ
ดู เออ ดูสิ
เอาไปไหนที่นี่ อยู่ไหนนี่ เสียงด้วยอะ
ไอ้
คนขนาดนี้กันไหน
มันถึงว่าแยกกันนอนกับพวกเอี้ยครับ อ่ะ โอ้ย อุ๋ยเด้อกลางเต็นท์ได้แต้มนอน นอนปุ้น ใกล้หมู่ โอ้ นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆ ป่าเนี่ย ก็ว่าใกล้ป่านี่นะ หลุ่มๆ นะ เหยื่อเขียด ขึ้นไวแล้ว
โอ้ อยู่นี่ นี่เนาะ
ประมาณเนี้ย ตี้ฮ้าย รุ่นฮ้าย แป๊บ แป๊บ ลากคอมันมา โอ้ ชุดนี้เอามาใส่ดึกหน่อย ใส่เจ๊าหน่อย โอ้ เสียดาย กิ๋นกับปูนหลัง
ดีอยู่นะ
หมด
กิ๋นหลังเยอะเนี่ย
เนาะ เหยื่อเขียดนะครับ มันกิ๋นอยู่ แต่มัน เฮาถ้าจะย้ายมากั๋นดึกไปหน่อย เออ เนี่ย มันน้อย หลายอ่องเห็นละ เออ รุ่นก่ำลังฮ้ายเนาะ
เนาะ เนาะ เนาะ
เนาะ ฮ้ายเนาะ ค่ำ ค่ำ ค่ำ
ออกก่อนมันยัง
โอ้ สามสี่ตั๋ว ต๋ายหมด เห็นไหมครับ เออ โอ้ ตี้พัก <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ใส่เขียด แล้วมาใส่เจ๊าหน่อยก็แค่น้อยนะ นี่มันดึกนะครับ ผมลงกั๋นตั้งแต่เกือบตี 1 ครับ
เออ ก็เห็นนะ
ฮะ โอ้ นี่
ตัวเนี่ย
เออ รุ่นฮ้ายทั้งนั้นเนาะ
นี่
นี่รุ่นแก๋งใส่หน่อส้ม
เดี๋ยวหน่อส้มมันสาบเลยนี่
นี่ครับ แยกคลิปจากแหมคลิปนะครับ ตี้เฮาไปปักกั๋นเตียนในแม่น้ำงามนะครับ ออกมาตังนอก จะได้ใครชมบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านๆ กดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าครับ ไปกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลุงนะ ลุงขวดหลุมไปแล้วนี่
เนาะ
แล้วก็
ขุดหลุมเนาะ เออ แม่น เอาป๋าธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวหน้านั่น เอ้ย
เออ
เอาไปอะนี่
โอ้โห สีนี่ หมานครับ แทนตะสืด โอ้ นี่ก็คือหมาเฮาไปเฮาเหงาคืน
เฮาก็บกเนาะ
โอ้ กาไป
พ่อกา กาจระเข้เนาะ
กาแล่น <laughs> จระเข้นี่ จระเข้นี่ ปัตตมาสักคนนอนผมหลับ เปิงอะ โอเคครับ ในคลิปหน้าไว้กันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กินตัวที่ว่าให้กันนี่นะ
โอ้ ตี้มันอ่อน ตี้ ครับ เดี๋ยวเขาจะลงเรือกันละ คนขนนู่น <laughs> หอยเหงา
ขนไปเลยเวลาของคน
แปลตี้ตกตั๋วหวานนะเนาะ
ปรากฏบ่ตายก็รู้ว่าเนาะ
ตายเหรอ อดอ่านละ นี่
เย็นก็บ่ตาย
เย็นก็บ่ตาย โอ้ มันลุ้นกั๋นโพนะครับ ลงเรือเจ้านี่ เฮ้ย ห้อยก้อนลงเลยละก้า เก็บของอยู่ เฮ้ย ห้อยก้อนเนาะ
ลูกแม่
ไป เอาเรือขึ้นแล้ว หมุนหมุนหลับนอนละ 3 ตี 4 ก็จะนอนกั๋นนะครับ